น้ำมันออกดำๆนะเดี๋ยวใช้สีเทา ไซส์สวยเลยครับผมเนี่ยปลาช่อน ตัวดำปีเลยนะครับ ไซส์ประมาณครึ่งโลนะครับ กัดเป็นกบไฟนะครับ สีแดงนะครับผม เต็มคำเลยครับผม ส่งให้แป๊บเดียวนะครับ ข้อดีเหยื่อตัวเล็กนะครับ สวัสดีครับผมดรีมวัดว่าวนะครับผมเช้านี้นะครับผมก็อยู่ที่คลองเก้านะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพานานานะครับออกมาหาตีปลาช่อนข้างทางนะครับผมขับรถลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับขับขึ้นไปทางโซนคลองสิบคลองสิบเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ เหยื่อที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็นเจ้ากบไฟนะครับผมเป็นเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับบายนนัทโคราชานะครับผม ขับรถมาเมื่อเช้าอากาศยังหนาวเลยทุกคนช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มตัวแล้วนะครับผม ออกหมายแต่ละทีนี่โอ้โห สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงเช้าๆอย่างนี้ ไป ลุยกันเลยครับผม มาแล้วครับผมตัวแรกนะครับ ผมตีไปรอบแรกนะครับ มันขยับใส่ก่อนนะครับ ผมคิดว่ามันขยับหนีแหละ ตีซ้ำไปอีกไม้นะครับ กัดเลยนะครับผม ส่งให้แป๊บหนึ่งนะครับ วัดกระเด็นครับผม ไซส์นี้ปลาช่อนนะครับผม ไซส์ประมาณสองขีดนะครับผม มันไปโดนอะไรมาไม่รู้อะทุกคน ไม่รู้ที่ผมวัดเมื่อกี้เปล่า ดูดิ อู้ข้างตัวเกล็ดมันหลุดนะครับเนี่ย ดู มันไปโดนอะไรไม่รู้ ไม่รู้มันเป็นแผลมาก่อนหรือว่าเกล็ดมันเพิ่งหลุดเมื่อกี้นะครับ ที่ผมวัดมา เดี๋ยวเก็บไปก่อนครับ ปลาช่อนนะครับ ไซส์สวยเลย กำลังห้าวในไซส์นี้ กัดเป็นกบไฟนะครับ สีเขียวนะครับผม เต็มคำครับผม โดนแต่เช้าเลย เช้านี้เปิดหัวได้ดีครับผม ปลาช่อนไซส์สวย โอเค เดี๋ยวตามกันต่อนะครับผม กบไฟนะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชานะครับ บายนัทโคราชานะครับผม ลองหามาใช้ดูครับ ใช้งานง่ายๆ action เล้าๆครับผม เป็นเหยื่อตัวเล็กๆนะครับ กัดเข้าไปเต็มคำอย่างนี้เลยครับผม โอเค สุดยอดมากครับผม หน้าบึ้มมาก นั่นไง อยู่ปะเนี่ยโอ้อยู่ นั่นไง อยู่ปะเนี่ย โอ้อยู่ บอกแล้วน่ากัดมากเห็นขยับหลายทีแล้ว ตีย้ำไปย้ำมาออกมากัดนะครับผม ไซส์พอได้ครับพอๆกับตัวแรกเลย ไซส์ประมาณ สองขีดนะครับผม ไซส์ปลาเค็มครับพอดีเลยเอาไปทำแดดเดียวนะครับผมไซส์นี้ กัดเป็นกบไฟนะครับสีเขียวนะครับผมตัวเดิมเต็มคำเลยครับผมกัดแล้วก็คือผมลดคันให้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็สวนนะครับผม ปลาช่อนไซส์นี้ มันเป็นช่องนะครับผมเห็นหน้ามีตัวไงมันมีลูกปลาขึ้นแบบ ขึ้นอยู่ตามผิวน้ำนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมารอกินลูกปลานะครับผมแล้วก็มีจริงๆครับ โอเคครับเดี๋ยวตามกันต่อกบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับผม ลองหามาใช้ดูครับ เหยื่อตัวเล็กๆนะครับเหมาะกับงานปลาช่อนนะครับผมเหยื่อตัวเล็กๆใบหลิวเล้าๆครับผม โอเคครับกบไฟสุดยอดมากครับผม เหลี่ยมนี้น่าสวบทุกคนลองดู หลุดแล้วมั้ง โอ้ยยังอยู่ไม่หลุด ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ ผมวัดมันกระเด็นไงแล้วมันมา กระแทกตรงผักตบพอดีนะครับ พอกำลังจะยกขึ้นมันสะบัดหลุดไปเลย เดี๋ยวเอาใหม่ครับ ลองดูช่องนี้ครับ โอ้ยยุงเยอะจัดเลย อืม ดูจัง ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตีไปไม่กี่ไม้นะครับรู้เรื่องเลยทุกคนช่องสวยๆนะครับ ตอนแรกผมตีไป ไม้สองไม้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันมีตัวเหมือนดันน้ำตามมานะครับแล้วผมก็ตีซ้ำมุมเดิมไปอีกนะครับ พุ่งออกมาจากใต้ผักตบนะครับ ผมก็ส่งให้แป๊บหนึ่งนะครับรถมอไซค์มาพอดีนะครับ พอแกกำลังจะผ่านผมก็ใส่เลยครับผม กระเด็นครับไปช่อนไซส์นี้ ไซส์ประมาณครึ่งโลเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย อุ้ยยุงเยอะ โอ้กัดดีกว่าปลาอีกยุง ไซส์สวยเลยครับผมเนี่ย ปลาช่อนคลองนะครับผม เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> ยุงเยอะจัด ไซส์สวยเลยครับผมเนี่ยปลาช่อน ตัวดำปีเลยนะครับ ไซส์ประมาณครึ่งโลนะครับ กัดเป็นกบไฟนะครับ สีแดงนะครับผม เต็มคำเลยครับผม ส่งให้แป๊บเดียวนะครับ ข้อดีเหยื่อตัวเล็กนะครับ เข้าเต็มคำอย่างนี้เลยครับผม ปลาช่อนไซส์นี้ ไซส์สวยๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามกันต่อ กบไฟนะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชา สุดยอดมากครับผม เดี๋ยวลองย้ำดูอีกหน่อยครับ เผื่อจะมีอีกนะทุกคน เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเหยื่อนะ น้ำมันออกดำๆนะ เดี๋ยวใช้สีเทา อุ้ย อุ้ย น้ำออกดำๆนะ เดี๋ยวใช้สีเทา อุ้ย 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 อุ้ยหลุด มันไปติดอะไรวะ ดูดิ เหยื่อบี้เลยทุกคน <laughs> มีตัวอีก ผมเพิ่งเก็บปลาตัวเมื่อกี้ไปตีซ้ำไปอีก กัดอีกเฉย โอ้โห ไซส์พอกันเลย แม่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาใหม่ อื้อหือ อื้อหือ กัดอะไรของมันวะ อื้อหือใหญ่ด้วยนะเนี่ย น้ำน้อยนะครับ มันกัดกระชากไปเลยทุกคน กัดอยู่ข้างหน้าเนี่ย อืมเสียดายเลย หมายแตกเลย หมายแตกต้องรีบสะบัดเหยื่อก่อน มันไม่ได้ติดเหยื่อนะมันติดลูกหมุนนะเมื่อกี้ไม่ติดกิ๊บ ตัวหนึ่งที่ ตัวหนึ่งที่ มืดหน่อยนะครับ มันกัดรอบแรกมันใหญ่กว่านี้นะทุกคน พอผมตีซ้ำไปอีกไม้หรือสองไม้นี่แหละ กัดอีกนะครับผม ผมก็ลดคันใส่เลยไปชนหมวกกันน็อก ดีไม่แตก ดูดิมันพันสายผมเละหมดเลยปลาช่อนนะครับไซส์ประมาณขีดนิดๆนะครับผม กัดเป็นกบไฟนะครับ สีเทา เดี๋ยวค่อยไปแกะสายครับ ถ้าแกะไม่ได้ก็คงต้องตัดอะทุกคนดูสภาพสายดิ โอ้โห หมายก็คือเป็นคลองหลอดนะครับ ข้างทางน้ำน้อยๆนะครับ เขาสูบน้ำขึ้นไปทำนานะครับ เขาตีเลนอยู่นะครับ ลองตีดูครับได้เรื่องครับผม โอเคครับ ฝากไว้ด้วยกบไฟสุดยอดมากครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมน่าจะพอแค่นี้ครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับผมมีเวลาครึ่งวันนะครับ ก็พอได้มันนะครับผม ได้มาสี่ตัวนะครับ ที่เหลือ สองสาม ตัวก็คือผมปลดออโต้นะครับผม <laughs> ก็คือวัดมาแล้วมันกระแทกตะลิ่งมั่งกระแทกผักมั่งนะครับ ก็สะบัดหลุดไปนะครับ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับของการตกปลานะครับผม ก็มีได้บ้างหลุดบ้างนะครับ ส่วนเหยื่อที่ผมใช้หลักๆในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นกบไฟนะครับผมเป็นเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับบายนนัทโคราชานะครับผม ส่วนเซตอุปกรณ์ที่ผมนำมาใช้ในคลิปนี้นะครับ คันนะครับเป็นคันแอร์เกียร์นะครับ ความยาวอยู่ที่หกฟุตเจ็ดนะครับผมเป็นคันท่อนเดียวนะครับ เวทแปดสิบเจ็ดนะครับผมรอกเป็น Alpha Edition นะครับผมหมุนขวานะครับ สาย พี อี สอง นะครับผมของแบรนด์ Fishing ช็อคหน้าห้าสิบปอนด์นะครับบิ๊กเกมครับผม grip เป็นของล็อกสแนปเบอร์หนึ่งนะครับ เหยื่อก็นี่นะครับ กบไฟนะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากนาๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมคงต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับผม